สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวพัทยากันค่ะ
ที่นี่คือโรงแรม Sea Breeze Resort นะคะ อยู่ที่พัทยาใต้ค่ะ พามาชมห้องนอนกันนะคะ เราจองไว้เป็นเตียงคู่นะคะ ห้องนี้เลย ห้องนี้อยู่ชั้นเจ็ดนะคะ พามาชมวิวทะเล โดยสภาพรวมๆแล้ว ก็เป็นโรงแรมที่น่าจะเก่าแก่นะ
แต่ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการจะมาเที่ยวพักผ่อนแบบประหยัด โรงแรมนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจดีนะคะ ถึงแม้จะดูเก่าไปนิดแต่ภายในห้องสะอาดสะอ้านดีค่ะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ มีประสบการณ์การเดินทางมากมายเลย เพราะว่าเดินทางโดยรถตู้สาธารณะนะคะ เราลงเครื่องที่สนามบินดอนเมืองนะคะ แล้วก็นั่งแท็กซี่ไปต่อรถตู้ที่หมอชิต เราได้รับประสบการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีจากการนั่งรถตู้ในครั้งนี้นะคะ ก็คือรถตู้จะจอดส่งของบ่อย บ่อย บ่อยในที่นี้คือประมาณ สาม ครั้งนะคะ ให้กับลูกค้าของเขา ซึ่งบางครั้ง เอ่อ เขาก็จอดคอยเป็นเวลานานกว่าที่จะมีคนมารับของนะคะ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่เป็นประเด็นที่สำคัญสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าในยุคนี้เป็นยุค เอ่อ ฟื้นตัวหลังจากโควิดนะคะ เอ่อ การส่งของก็อาจจะทำให้คนขับรถมีรายได้เพิ่มขึ้น อันนั้นเราก็ยังจะสามารถเข้าใจได้ แต่พฤติกรรม เอ่อ กริยาการพูดจากับผู้โดยสารที่ไม่สุภาพเลยอันนี้รับไม่ได้จริงๆเลยค่ะ ประสบการณ์การเดินทางของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างก็มาแชร์กันได้นะคะ มาดูเรื่องท่องเที่ยวกันดีกว่าค่ะ เอ่อ ภาพที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือเราเดิน เอ่อ เลียบชายหาดจอมเทียนนะคะ ออกจากโรงแรมก็เลี้ยวขวามานะคะ เดินไม่เท่าไหร่ก็เราก็จะเจอเป็นตลาดจอมเทียนไนท์มาร์เก็ตนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะก็เป็นวันที่สอง วันที่สองหลังจากเราไปเดินเล่นเลียบชายหาดออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วนะคะ เราก็นั่งรถไปนั่งรถสองแถวนะคะ ไปจนสุดสาย สุดสายคือจอมเทียนน่าจะเป็นจอมเทียนหนึ่งนะคะ ชื่อร้านลุงไสวซีฟู้ดค่ะ อาหารสดอร่อย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ราคาไม่แพง แนะนำเลยนะคะ ร้านนี้ไปแล้วไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ดูจากสีหน้าของคุณลูกค้าสิคะออกจากร้านลุงไสวซีฟู้ดนะคะ เราก็เดินย่อยอาหารมาเจอร้านนี้ ร้านปูเป็นค่ะ ไม่ได้เข้าไปทานหรอกนะคะ เพราะว่ากำลังอิ่มอยู่ แต่ก็ขอเช็คอินนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกลับมาเป็นที่ระลึก เดินผ่านตลาดไนท์มาร์เก็ตอีกตลาดหนึ่ง ก็แวะเข้าไปชมอาหารนะคะ แล้วก็แวะถ่ายรูปเก็บมาเป็นที่ระลึกอีกเช่นเดียวกัน คุ้มจริงๆค่ะ เดินกลับเนี่ย เราก็ได้แวะไปจุดที่น่าสนใจข้างทางนะคะ อันนี้เป็นภาพนิ่งที่เราถ่ายระหว่างที่เดินออกกำลังกายเลียบชายหาดนะคะ ชายหาดพัทยา หาดจอมเทียนนะคะ ช่วงนี้ก็ดูสะอาดดีมากๆเลยนะคะ แต่นักท่องเที่ยวก็ยังน้อยอยู่ ส่วนวันที่สามนะคะ เราเจอตลาดไนท์มาร์เก็ตแห่งใหม่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ในซอยใกล้ๆกับโรงแรมแกรนนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ตอเนื้อย่างอร่อยมาก คลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ